ไว้บ้านค่ะ
แผ่นยาง แผ่นยางที่ไหน
เก็บไว้ใน
แผ่นยางเก็บไว้ในห้อง
นู่นค่ะ
เก็บข้างในครับ
11ก็พอ
เนี่ย เอาเธอบริการเขาได้
จะมีแบบแผ่นเล็กแผ่นยาวอะไรครับ
มันมีแผ่นขอบก็ไม่ขอบเนาะ
ครับสำหรับกรณีที่อัยการสูงสุดจะสั่งฟ้องนั้นนะครับ พวกเราก็ไม่สบายใจมากนะครับ เนื่องจากว่าการสั่งฟ้องพวกเรานั้น พวกเราถือว่าไม่เป็นธรรม ตั้งแต่ปปช.ได้วินิจฉัยพวกเราว่าพวกเราเนี่ยทุจริตในกรณีก่อสร้างสนามฟุตซอลนะครับ ทั้ง 56 โรงเรียน นะครับ แล้ว7 เขตพื้นที่การศึกษา ก็ไม่สบายใจ ทำไมไม่ฟังพวกเราบ้าง จะเชื่อแต่ปปช.เนี่ย ผมว่า เสียใจมากนะครับ เพราะว่าพวกเราไม่ได้ มีเจตนาที่จะทุจริตหรือทุจริตอย่างใดเลยครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้พวกเรากำลังจะรวมกลุ่มกันนะครับ เพื่อจะยื่นนะครับ ไปร้องทุกข์ขอความเป็นธรรมจากอัยการสูงสุดนะครับ ที่กรุงเทพมหานคร คิดว่าเร็วๆนี้นะครับ พวกเราจะไป ยื่นขอความเป็นธรรมกับอัยการสูงสุดนะครับ ในเรื่องประเด็นที่จะฟ้องคดีอาญาพวกเรานะครับ
แล้วข้อเท็จจริงในคดีนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ข้อเท็จจริงในคดีนี้ก็อยากจะเรียนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่านว่า ในข้อเท็จจริงนั้นอยากจะเรียนว่าเราได้รับจัดสรรจาก กระทรวงจากสพฐ.มาเขตพื้นที่ก็ส่งไปให้โรงเรียนโรงเรียนก็ดำเนินการตามระเบียบแบบแผนของทางราชการแต่เนื่องจาก สนามฟุตซอลนั้นบางอย่างนะครับโดยเฉพาะแผ่นยางเนี่ยปกติเนี่ย มันอยู่ในร่มแต่คำว่าในร่มเนี่ย โดนปลอมแปลงเอกสาร เป็นกลางแจ้งนะครับเราก็ไม่รู้หรอกโดยเฉพาะครูบาอาจารย์ของพวกเราเนี่ยอยากจะเรียนกับทุกๆท่านว่าในเรื่องแผ่นยางเนี่ยเราไม่รู้เรื่องเลยเพราะฉะนั้นไม่มีความรู้ในด้านในเรื่อง แผ่นยางนะครับเราก็ทำไปเพราะว่าทุกโรงเรียนเนี่ยต้องการที่อยากจะได้ก็เพื่อให้เด็กและชุมชนได้ใช้ ซึ่งงบประมาณแต่ละปีนั้นกว่าจะได้จากสพฐ.นั้นมันน้อยมากเห็นว่ามีงบประมาณอย่างโรงเรียนบ้านเพชรเนี่ย2,500,000 บาทก็เอาพอเอาแล้วมันก็เกิดเป็นพิษอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นต้องขอความเห็นใจ กับทุกๆฝ่ายนะครับโดยเฉพาะท่านอัยการสูงสุดโดยเฉพาะท่านปปช.ซึ่ง วินิจฉัยนั้นนะครับว่าพวกเรานั้นทุจริต อยากพวกเราเนี่ยก็ได้รวบรวมแล้วก็ไปหา ท่านประธานปปช.ขอความอนุเคราะห์ให้ท่านประธานปปช.ได้ทบทวนมติ ว่าพวกเราเนี่ยไม่มีเจตนาทุจริตหรือไม่ได้ทุจริตใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับทำไปด้วยความบริสุทธิ์ใจ นอกจากนั้นพวกเราก็ยังได้รวบรวม พี่น้องของเราเนี่ยไปหาผู้ตรวจการแผ่นดินว่าผู้ตรวจการแผ่นดินนั้น ขอความเป็นธรรมกับผู้ตรวจการแผ่นดินอยู่หลายประเด็นด้วยกันนะครับโดยเฉพาะประเด็นที่ปปช.ได้สอบสวนเกิน3 ปีว่าผู้บังคับบัญชา จะมีอำนาจในการสั่งลงโทษเราหรือไม่ในด้านวินัยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยตอนนี้เรากำลัง ว่ากำลัง เดินทางไปหาผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีนะครับหรือรองนายกรัฐมนตรีให้ความเป็นธรรมกับพวกเราด้วยผมและคณะเนี่ยขอยืนยันว่าพวกเราไม่ได้มีเจตนาที่จะทุจริต คดโกงบ้านเมืองเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ของเราเนี่ยที่ทำงานมา30 ปี 40 ปีเนี่ยต้องมาโดนอย่างนี้นะครับขอความเห็นใจด้วยนะครับโดยเฉพาะท่านอัยการสูงสุดครับ